สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลสตรี เชื้อช่วยชู
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Parichat Nunpan
ค่ะเงื่อนไขข้อที่ แปดจุดหนึ่ง นะคะ เมื่อหลอดไฟดวงแรกติดนะคะ ดวงที่ สอง จะดับค่ะ เมื่อหลอดไฟดวงที่ สอง ดับนะคะ ดวงแรกจะติดค่ะ
อันนี้จะเป็นการต่อวงจรนะคะ ก็คือ ground ต่อกับ ground in หนึ่งต่อกับ D หนึ่ง in สองต่อกับ D สอง V C C ต่อกับ V U แล้วก็หลอดที่ หนึ่ง ต่อกับ K หนึ่งหลอดที่ สอง ต่อ K สองค่ะ ในส่วนของโค้ดนะคะ ก็คือ อันดับแรกเราจะประกาศตัวแปรค่ะ D หนึ่งหรือ G P I O ห้า D สอง G P I O สี่ค่ะ แล้วก็ L E D ก็จะใช้เป็น D หนึ่ง D สอง ในส่วนของ Setup นะคะ ก็คือประกาศ pin mode L E D หนึ่ง output pin mode L E D สอง output อันนี้จะเป็นในส่วนของ loop อันดับแรก L E D หนึ่งดับ L E D สองติด delay สามพัน หรือว่า สาม วินั่นเองค่ะ อันที่สองก็จะเป็น L E D หนึ่งติด L E D สองติด delay สามพัน หรือว่า สาม วิเหมือนกันค่ะ อันที่สาม L E D หนึ่งติด L E D สองดับ delay สามพัน หรือ สาม วิค่ะ อันที่สี่นะคะ L E D หนึ่งติด L E D สองติด delay สามพัน หรือ สาม วิเหมือนกันค่ะ
เงื่อนไขงานที่ แปดจุดสอง นะคะ เมื่อหมุน ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบหก นะคะ ดวงแรกจะติด ดวงที่ สอง จะดับค่ะ เมื่อหมุน สองร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง ห้าร้อยสิบสอง นะคะ ดวงแรกจะดับ ดวงที่ สอง จะติดค่ะ เมื่อหมุน ห้าร้อยสิบสาม ถึง เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะคะ ทั้งสองดวงจะดับค่ะ เมื่อหมุนรอบที่ สี่ นะคะ ทั้งสองดวงจะติดค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของวงจรนะคะ ค่ะ อันแรกนะคะ port นะคะ ขาแรกนะคะต่ออยู่กับสามโวลต์ค่ะ ขาที่สองนะคะต่ออยู่กับ เอ ศูนย์ ค่ะ ขาที่สามนะคะต่อกับ ground ค่ะ ต่อไปนะคะ ขาเอ่อ L C D นะคะ L C D นะคะ ขา ground นะคะต่อกับ ground ค่ะ ขา V C C นะคะต่อกับ V U ค่ะ ขา S D A นะคะต่อกับ ดี หนึ่ง ค่ะ ขา S C L นะคะต่ออยู่กับ ดี สอง ค่ะ ต่อไปนะคะ Ultrasonic นะคะ Ultrasonic นะคะ V C C ต่อกับ V U ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นขา trig ต่ออยู่กับ ดี หก ค่ะ ขา Echo นะคะต่อกับ ดี ห้า ค่ะ ขา ground นะคะต่ออยู่กับ ground ค่ะ
ในส่วนของโค้ดนะคะ ก็จะเป็นการประกาศ library แล้วก็ตัวแปรค่ะ ก็คือ define ดี สาม แล้วก็ ดี สี่ นะคะกำหนดให้ค่า L E D เป็นค่า ศูนย์ กับ สอง ก็คือมาจาก G P I O ค่ะ ส่วนการกำหนดขานะคะก็คือ port pin เท่ากับ เอ ศูนย์ trig pin ดี หก echo ดี ห้า ค่ะ ในส่วนของ setup นะคะ serial begin อยู่ที่ เก้าพันหกร้อย ค่ะ L E D หนึ่ง output L E D สอง output trig pin output แล้วก็ echo เป็น input ค่ะ ในส่วนของ L C D ก็คือเป็นการประกาศ backlight ก็ set cursor ไว้ที่ ศูนย์ ศูนย์ print system ready delay อยู่ที่ หนึ่งพัน ค่ะ แล้วก็ clear while loop analog เท่ากับ analog read port pin ก็คือเป็นการอ่านค่า port ค่ะ แล้วก็ clear set cursor ศูนย์ ศูนย์ print port แล้วก็ print analog value อันนี้จะเป็นในส่วนของเงื่อนไขในโหมดที่ ศูนย์ ค่ะ Digital Write L E D หนึ่ง low L E D สอง high ก็คือ L E D หนึ่งติด L E D สอง ดับ ถ้ามีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก ค่ะ แล้วก็โหมดที่หนึ่งนะคะ L E D หนึ่ง High L E D สอง Low Set cursor เป็น ศูนย์ หนึ่ง ก็คือ หลอด L E D หนึ่ง ดับ L E D สอง ติด ค่าก็ถ้าตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง ห้าร้อยสิบสอง ค่ะ โหมดที่สองนะคะ เป็น Ultrasonic L E D หนึ่ง High L E D สอง High Digital Write Trig Pin Low แล้วก็มีการวัด มีการวัดระยะนะคะ แปลงเป็นเซนติเมตร โดยที่ถ้าค่า หนึ่งร้อยสิบสาม ถึง เจ็ดร้อยหกสิบแปด ในโหมดที่สามนะคะ ก็คือ Analog Value เจ็ดร้อยหกสิบเก้า ถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ L E D หนึ่ง จะติด L E D สอง จะติดค่ะ แล้วก็ Set Cursor เป็น ศูนย์ หนึ่ง โดย Delay อยู่ที่ ห้าร้อย ค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นบทที่ แปด อันที่ สาม ค่ะ กดหนึ่งครั้งนะคะ ไฟจะติดแล้วก็มอเตอร์ก็จะติดค่ะ ครั้งที่สองก็จะขึ้น off นะคะ ครั้งที่สามเป็นการเคลียร์หน้าจอค่ะ
ในการต่อนะคะ ก็คือเริ่มจาก L E D ground ต่อกับ ground in สอง ต่อกับ D สี่ V C C ต่อกับ V U หลอดไฟต่อกับ K สอง ในส่วนของ L C D V C C ต่อกับ V U ground ต่อกับ ground S D A ต่อกับ D สอง S C L ต่อกับ D หนึ่ง ในส่วนของปุ่มนะคะ หรือว่า button ขาที่หนึ่งต่อกับ D ห้า อีกขาต่อกับ ground ผ่านตัวต้านทานค่ะ L สอง เก้าแปด N เอา สาม ต่อมอเตอร์ เอา สี่ ต่อกับมอเตอร์ ground ต่อกับขั้วลบ และต่อกับ ground อีกสายต่อกับฐานขั้วบวก in สาม ต่อกับ D หก in สี่ ต่อกับ D เจ็ด E N D ต่อกับ D แปด ค่ะ
โค้ดบรรทัดแรก include wire dot h นะคะ เป็นการประกาศ library ที่จะใช้ค่ะ include liquid crystal ไอ ทู ซี นะคะ เป็นการประกาศจอ L C D ค่ะ ต่อไปนะคะ ในฟังก์ชัน setup นะคะ void setup นะคะ จะมีการเป็นการตั้งค่าการเริ่มต้นของระบบนะคะ อันแรกนะคะ pin mode button pin input pull up นะคะ เป็นการกำหนดขาที่ต่อกับปุ่มกดนะคะ ให้เป็นขา input pull up ซึ่งจะทำให้ขานะคะเป็นค่า high โดยอัตโนมัติเมื่อยังไม่กด และเป็นค่า low เมื่อกดปุ่มลงไปแล้วค่ะ pin mode L E D pin output นะคะ เป็นการกำหนดขา L E D ให้เป็นขา output เพื่อควบคุมการเปิดปิด L C D ค่ะ pin mode E N A output และ pin mode I N หนึ่ง output นะคะ เป็นการกำหนดขาสำหรับการควบคุมมอเตอร์นะคะ ให้เป็น output ค่ะ ต่อไปนะคะ การตั้งค่า L C D นะคะ L C D begin เป็นการเริ่มต้นการทำงานของจอ L C D ค่ะ L E D backlight นะคะ เป็นการเปิดไฟ backlight ของหน้าจอ L C D ค่ะ L C D clear นะคะ เป็นการล้างข้อความบนหน้าจอ L C D ค่ะ สถานะการแสดงเริ่มต้นนะคะ L C D set cursor ศูนย์ ศูนย์ นะคะ เป็นการเลื่อน cursor ให้ไปที่คอลัมน์ศูนย์แถวศูนย์ค่ะ L C D print light off แสดงข้อความ light off บนหน้าจอ L C D ค่ะ L C D set cursor ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เป็นการเลื่อน cursor ให้ไปที่คอลัมน์ศูนย์แถวที่ หนึ่ง ค่ะ L C D print motor off นะคะ เป็นการแสดงข้อความ motor off บนหน้าจอนะคะ ต่อไปนะคะ digital write L E D pin high นะคะ เป็นการสั่งให้ L E D นะคะ ปิดตั้งแต่เริ่มต้น L E D write E N A low นะคะ เป็นการสั่งให้มอเตอร์ปิดตั้งแต่เริ่มต้น ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของ void loop นะคะ จะเป็นการทำงานซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ Button state digital write digital read button pin นะคะ เป็นการอ่านค่าสถานะปัจจุบันของปุ่มกดและเก็บไว้ในตัวแปรของ button state ค่ะ การตรวจจับปุ่มกดนะคะ if button state low last button state high ตรวจสอบสถานะปุ่มกดนะคะว่าถูกกดหรือยังค่ะ ต่อไปนะคะ การสลับโหมดการทำงานนะคะ เมื่อตรวจพบนะคะ การกดปุ่มหนึ่งครั้งนะคะ จะนับเพิ่มขึ้นหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะสวิตช์ใช้คำสั่งสวิตช์นะคะ เพื่อสลับการทำงานตามจำนวนที่กดนะคะ switch case หนึ่งนะคะ หากกดครั้งที่หนึ่งนะคะ จะเรียกฟังก์ชัน turn on นะคะ เพื่อเปิด L E D และมอเตอร์ค่ะ เคสที่สองนะคะ หากกดครั้งที่สองนะคะ จะเรียกฟังก์ชัน turn off เพื่อปิด L E D และมอเตอร์ค่ะ เคสที่สามนะคะ หากกดครั้งที่สามนะคะ จะเรียกฟังก์ชัน clear screen ค่ะ การ clear screen นะคะ เพื่อเป็นการล้างหน้าจอนะคะ และรีเซ็ตค่าค่ะ ต่อไปนะคะ last button state นะคะ ใช้ในการตรวจสอบการกดครั้งต่อไปของฟังก์ชันย่อยนะคะ ฟังก์ชัน void turn นะคะ digital write L E D pin low นะคะ เป็นการสั่งให้ L E D เปิดนะคะ digital write E N A high นะคะ เป็นการสั่งให้มอเตอร์มอเตอร์เปิดค่ะ แสดงข้อความ light on และ motor on บนหน้าจอ L E D นะคะ ค่ะ void turn off นะคะ digital write L E D pin high นะคะ เป็นการสั่งให้ L E D ปิดค่ะ digital write E N A low นะคะ เป็นการสั่งให้มอเตอร์ปิดค่ะ แสดงข้อความ light off และ motor off นะคะ บนหน้าจอ L E D ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็น void clear screen ค่ะ Digital write L E D high นะคะ เป็นการสั่งให้ L E D ปิดค่ะ Digital write E N A low นะคะ เป็นการสั่งให้มอเตอร์ปิดค่ะ L E D clean นะคะ เป็นการล้างหน้าจอ L C D ค่ะ